เปิดประตูบ้านตัวเองทิ้งไว้ ห้า นาที ใครที่สามารถเข้ามาหยิบตัว secret ออกไปจากผมได้ก็รับไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครหยิบไปได้นะ ผมจะขายทิ้งทันทีนะ ถ้าภายใน ห้า นาทีนี้ไม่มีใครหยิบไปได้ โอเคเมื่อพร้อมแล้วก็ไปกันเลยเซิร์ฟรวม let's go Orikaitun บริการขาย ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits เริ่มต้นที่ สิบห้า บาท และบริการขาย ไอ ดี ไก่เพชร map Grow a Garden เริ่มต้นที่ ห้า บาทสำหรับใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ การันตีโดยโยโยริอิจิ แล้วเราจะเริ่มจับเวลาในอีก สิบห้า วินะ จะเริ่มจับเวลา ห้า ที ซึ่งก็มีคนมารอแล้วหนึ่งคนหน้าบ้าน เราจะจับเวลาอีก สี่ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้เวลาเริ่มเลยนะครับ ใครหยิบไปได้ก็เอาไปเลยนะ หนีมาแล้วคนแรก ยังไงครับคนนี้ หยิบไปแล้ว ไม่ให้นะครับ โดนไป มีใครมาอีก มีใครมาอีก นี่ คนที่สอง คนที่สองมีการวางป้อมปืน แล้วยังไงอ่ะ แล้วยังไง โอ้ย มีการติดสตันตอนนี้มีการติดสตันสูง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังไงแล้วคนนี้ยังไง โอ้โห นัวนัวตัวนี้ นัวจัด นัวจัด โอ้โห สี่คน สี่คน โอ้ย ตอนนี้เวลาผ่านไปสามสี่วิแล้วนะครับ แต่เหมือนมันยังไม่ออกจากที่เลย มีแต่คนเข้ามารายล้อม โอ้ย โอ้โห ตีกัน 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 เดี๋ยววางด้วย วางด้วย วางด้วย มีใครได้ไหม อย่างนี้จะบอกนะว่าเราจะได้ขายตัวทิ้ง โอ้ย มีคนหยิบไปแล้ว มีคนหยิบไปแล้ว โอ้ย โอ้โห เหมือนดูทรงผมไม่ต้องออกลงก็ตีกันเอง โอ้ย ยังไงครับตอนนี้จะมีใครหยิบไปไหม ก็เหมือนเดิมนะ ผมนี่ยินชิวๆก็น่าจะไม่ต้องไม่ต้องกลัวเสีย จัดของชิวๆเลย ปึ๊บ วางด้วย วางด้วย โอ้ย มีคนสลับตัว โอ้โห จะสลับทำไมวะเนี่ย คนนัวขนาดนี้ ตอนนี้เวลาผ่านไปหนึ่งนาทียี่สิบห้าวิแล้ว ตัวยังไม่ขยับไปไหนเลย วางหน่อยแล้วกัน วางหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาดูสิใครจะมาติดกับดักผม นี่แน่ โอ้โห มันอะไรวะเนี่ย สี่ห้าคนมารอบรวมกันตรงนี้ มีใครไม่รู้ติดตรงนี้ ติดไปเลย ล็อกต่อด้วย ดึงต่อ ดึงต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ติดคู่แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าคนหนึ่งก็ช่วยกันป้องกันให้อยู่ มีคนหยิบไปได้ มีคนหยิบไปได้ เฮ้ย ผมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม สองนาทีผ่านไปยังไม่มีใครหยิบไปได้ ผมก็ยิงชิวๆไปครับ ตอนนี้คนลุมจนเซิร์ฟ ping แล้วนะครับ โอ้โห สองไปแล้วผมยืนตรงนี้ ping มาก ชิวๆครับ เดี๋ยวเดินไปดูซื้อของสิ น่าจะชิวๆไป ชอบใครจะมาอยู่ตรงนี้ชอบชอบ นี่เนี่ยล็อกเลย โอ้กระเด็นกระเด็น อุ้ย อุ้ยตายเลยอุ้ยตายเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันก็มีคนมาช่วยอยู่ อุ้ยมีคนหยิบไปได้ มีคนหยิบไปได้แล้วเขาก็โดนสกัดดาวรุ่งโดยที่ผมต้องทำอะไร โอ้โห ตอนนี้ใกล้เหลืออีกนาทีเราเขียนว่าฟรี วัน เห็นไหมกัน ให้เป็นข้อความว่าอีกหนึ่งนาทีจะหมดเวลาที่นายจะมีโอกาสได้หยิบไปแล้ว ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าไปเลยฟรีวันเอ็ม อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น อีกหนึ่งนาทีเท่านั้น เราจะปิดประตู โอ้ยมีคนหยิบไปได้อย่างนี้ ผมไม่ยอมผมล็อกผมตี ตีอย่างนี้จังหวะนี้โดนโดน โอ้ยเมื่อกี้เกือบได้ไม่เกือบได้ อีกสี่สิบวินาที ก็ยังไม่มีใครหยิบไปได้ เฮ้ยคนนี้ไปยังไงยังไงโอ้โหโดนสกัดไปเลย อีกสามสิบวินะคนดู สามสิบวิ ล็อกสิครับอย่างนี้ล็อกสิครับจะไปไหนครับจะไปไหน อีกสิบห้าวิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกห้าสี่สาม สองหนึ่งหมดเวลา ก็ หมดไปห้าทีแล้วก็ไม่มีใครได้ไปนะ เดี๋ยวเราจะมาขายทิ้งต่อหน้าพวกนี้เลย ลาก่อน จุบ เรียบร้อย ฮ่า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 แกอดไปซะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับก็ไม่มีใครได้ไปนะผมก็ขายทิ้งไปแบบชิวๆนะครับใครที่ชอบก็กดติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Everyone everything บ๊ายบายเพื่อนทำไมคุณขายนั่นมันก็เพราะว่า ฉันน่ะ ก๊อตยังไงล่ะ ก๊อตยังไงล่ะ